ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เคยมีมนุษย์ผู้หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า เขาอยากจะเกิดมา เป็นแพะตัวหนึ่ง ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่เขานั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากรอตายแล้วไปเกิดใหม่เท่านั้น และฝันเขาก็เป็นจริง เขาได้กลายเป็นแพะสมใจอยากแล้ว บังชื่อมินาซังสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับสู่เกม แพะจำลอง Goat Simulator นั่นเอง ไปเริ่มกันเลย จะพูดอะไรอะลืม <laughs> วันนี้เราจะพาทุกคนไปเป็นแพะกัน เริ่มจากการเป็นแพะหน้าตาเง่าๆตัวหนึ่ง ซูมได้ไหมโอ๊ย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 เอ๊ะเคยสงสัยไหมว่าระหว่างแพะกับแกะเนี่ยมันร้องต่างกันยังไง วันนี้จะมาบอกให้ฟัง แพะเนี่ยนะ มันจะร้องว่าแบะเออเออเออชนแข็งแกร่งยิ่งนัก ถึงไหนแล้วตะกี้นี้ อ๋อใช่ อีแพะเนี่ยนะ มันจะร้องว่าแบะแบะ แบะ แบะออกมา เออ ส่วนแกะเนี่ย แกะมันจะร้องว่าแม่ร้องหาแม่นั่นเอง ร้องไห้หาแม่เธอหรือเอาไม่ใช่นั่นเพลง ไปเริ่มเรามาที่เกมกันดีกว่า สวัสดีท่านผู้ชม กับผมเป็นแกะหน้าตาเงาๆตัวหนึ่ง ลิ้นห้อยต่องแต่งอยู่ในฟาร์มกลางเมืองแห่งหนึ่ง อันนี้ผมมีเพื่อนด้วย ตัวนี้มีชื่อว่าบ๊อบบี้ บ๊อบบี้หน้าตาเหมือนผม ลิ้นห้อยเลย เราหน้าเหมือนกัน คาดว่าน่าจะเกิดมาจากท้องแม่เดียวกันและเป็นฝาแฝด และเห็นแวบๆตัวหนึ่ง เอ้ยยูอูเบรกเบรก ตัวนี้ ก็ชื่อว่าบ๊อบบี้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็มีมนุษย์ผู้หนึ่ง มาดูเรา มองอะไรมนุษย์ ชนไม่งชน <laughs> คำดังไม่ได้ คำดังเยอะ <laughs> โอ๊ย อ๋ออ๋ออ๋อโอ๊ย ยังไม่ตาย ชนดิ อ่ะ ยังไม่ตายก็ชนไปดิ ไปโน่นเลยแล้ว แพะ แพะเราคอทะลุ นี่มันมหัศจรรย์ แพะ แพะมหัศจรรย์ อุ้ย คนต้องมาดูความมหัศจรรย์ของเราอย่างแน่นอน ชนหน้าจู้ยูติด ไถ ไถแม่งเลย เอาละ ภารกิจแรกของเรา เราจะหาทางออกจากฟาร์มแห่งนี้ได้ยังไง บ๊อบบี้ โอ้ยชนเพื่อน บ๊อบบี้ บ๊อบบี้นายเป็นอะไรไป บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้นายทำไมขึ้นมา บ๊อบบี้ เออจะเออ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  ตะกี้มัน เดี๋ยวอะไรนะ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ ดีบอกด้วยว่า เราเป็นแพะมหัศจรรย์ที่เขาว่าจริงๆ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม บ๊อบบี้ล้มลงไปนอนกับพื้น และเราก็ได้ใช้ลิ้น เลียเขาขึ้นมา เลีย เลียอ้าวอ้าวเฮ้ยอย่าหักหน้ากันอย่างนี้ดิ เฮ้ยเรามันแพะมหัศจรรย์นะเว้ยบ๊อบบี้ บ๊อบบี้นายต้องลุกขึ้นมา นายอย่ามาดูถูกความมหัศจรรย์ของเรานะบ๊อบบี้ ขอร้องบ๊อบบี้บ๊อบบี้มึงลุก ลุกดิเฮ้ย วิ่งใส่ <coughs> อ่ามนุษย์จะอุ้ยคอติด มนุษย์ มนุษย์นายช่วยเราหน่อย นายช่วยบ๊อบบี้ของเรานะ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ฉันตายแน่ๆบ๊อบบี้ มนุษย์ จะขอร้องกราบไหว้บูชาเคารพนับถือ ช่วยบ๊อบบี้ฉันด้วยโอ้ย อะไรกันจะเออ นี่กะจะหักหน้ากันอย่างนี้เลยใช่ไหมบ๊อบบี้ ได้จะปล่อยแกนายตายตรงนี้แหละจะ แกคิดว่าฉันล้อเล่นเหรอบ๊อบบี้ฮะ แกจะมาล้อเล่นกับความพิเศษของฉันได้ยังไงให้ฉันเป็นแพะที่โคตรพิเศษเลยนะเว้ย แกรู้ปะ ฮะฉันเกิดใหม่เป็นแพะเลยนะเว้ยแกไม่รู้เหรอ นี่ชนแม่งดิชน headbutt Goat headbutt headbutt ตายซะนี่ บังอาจดูถูกความพิเศษชอบท่าเบรกเบรกทีดิ อื้อ เจ้าไปแพะเราชื่ออะไรวะ ให้ชื่อว่า บ๊อบบี้แล้วกัน เฮ้ย นายคือ ใครโอ้ยขอติด แพะเมืองนี้เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย นายเราขอเข้าไปหน่อย ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม แค่นี้ นายอยู่ในที่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วเราเดินขึ้นไปได้ไหมเนี่ย โอ้ ออกเถอะมึน <laughs> มึนออกเถอะ ออกเถอะนะอยู่มานานแล้วอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาไม่เล่นดิ เราจะขึ้นมายังจุดสูงสุดของหอคอยเพื่อประกาศศักดาว่า กูคือแพะวิเศษ และอยู่เหนือแพะทั้งปวง คือแพะผู้ยิ่งใหญ่ จะเป็นแพะผู้ยิ่งใหญ่ให้ได้เลยแต่ก็ นอนสบายใจไม่เกี่ยวเว้ย โดนลงไปจะตายไหมวะโอ้ยบอกแล้วว่าเราเป็นแพะพิเศษ ใช่ไหมบ๊อบบี้ นายต้องเชื่อในความพิเศษของฉันนะ ฉันเป็นแพะพิเศษใช่ไหมบ๊อบบี้เราเป็นพี่น้องกัน นายเชื่อมั่นในตัวฉันเสมอใช่ไหมบ๊อบบี้ เลียเลย นี่เลียแล้วก็ลากไปเลยอี ฉันหยอกนายเล่นนะบ๊อบบี้ เอ้ยนั่นแหละ เฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิวะบ๊อบบี้เพื่อนรัก เอาละ นี่คงจะเป็นรางวัลสำหรับ แพะวิเศษอย่างฉันสินะ ไหนลอง ฮึบ เฮ้ย นี่มันพลังใหม่ อ๋อ ทอ goat มันทออะไรนี่มันยีราฟ not goat โอเค man ไม่หรอกฉันจะเป็นแพะตัวเดิม ฉันจะเป็นบ๊อบบี้ตลอดไป และฉันจะหาทางออกไปข้างนอกนี้ให้ได้ ชึบ บ๊อบบี้นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม เฮ้ยจะ ออกมาได้แล้ว ฉันออกมาได้แล้ว ไอ้มนุษย์ทั้งหลาย แกโดน เฮ้ย อันนี้เล่นได้ไหม อยากเล่น ฮึบ เฮ้ย อืม อือโดด อือโอ้ยบอกแล้วเราเป็นแพะวิเศษ นี่โดดสูง เฮ้ย ชุบไป ฮาเบลี่มากันฟ้า ตายอย่างเนี้ย บ้านะใครมันจะไปตายแล้วมันเป็นแพะวิเศษต่างหากแล้ว บอกแล้วไอ้มนุษย์ทั้งหลายต้องเจอกูไหน มนุษย์ แกต้องเจออุ้ยติด ติดมานี่ ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไป เอาละมนุษย์ ไป มนุษย์กูจะเชื่อว่าสักวันบินได้ เขาลบบูชาฉันซะและฉันจะพานายบิน มนุษย์ มานี่ ฉันจะพานายไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเอ้ยแทมโปลีนอยู่ไหนวะ เอาอยู่นู่น ไปกันเถอะมนุษย์ เราจะไปสู่ ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งโรจน์นั้น ไม่ดีจะเออจะไปไหนละเฮ้ยนาย เฮ้ย เฮ้ยมานี่เฮ้ย เฮ้ยเอออย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นนายคิดจะขัดคำสั่งแพ้ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้แหละ มันมีทองจะไป นายต้องไม่ต่อยมานี่ ขึ้นมาแมน เอาแล้วฉันจะพานายสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนายชื่ออะไร ฉันจะเรียกนายว่า จอนแล้วกัน เอาละจอน เราจะไปสู่อิสรภาพกัน และฉันจะพานายไป บินสู่ท้องฟ้าที่ยิ่งใหญ่ ห่างไกลเพียงใดไม่มีเว้ย เฮ้ยจอนอ้าวจอนหาย จอนมานี่จอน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 หาย จอนหลุดไปสู่ความเวิ้งว้างอ๋อ อย่าบอกนะว่า จอน จอนสู่ความเวิ้งว้างแล้ว เพราะว่าเขาเขาบูชาเออ เขาบูชาในตัวเราอย่างไงล่ะเพราะเราเป็นแพะวิเศษเอาละ ออกเดินตามหาเหล่าสาวกกันดีกว่า นั่นมันมานูนอุ๊ยจะอุสะดุดพื้นล้ม นี้ก็ได้ล่ะ เฮ้ยไม่รู้วิ่งว่ะ เราเป็นแพะผู้วิเศษอะไรเราต้องลองเฮ้ย อะไรอ่ะ เอาละมนุษย์ มนุษย์ สวัสดีทุกคนฮัลโหลแมนยินดีต้อนรับ อะไรอ่ะ เอ่อ เอ่อเออเออเออ บังอาจต่อยหน้าแพะผู้ยิ่งใหญ่แล้วฮะเดินเตะรู้ไหมว่าตีนเนี่ยมันโดนอะไรฮะมันโดนจะแพะผู้ยิ่งใหญ่แพะวิเศษจะด้วย กล้าตีนโดนเลยฮะ กล้า กล้ากล้ามากมานี่มา ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวตะกี้มันทำอะไรหันหันอากาศหันโต๊ะ ไม่สนเลยจะต้องโดนมันต้องโดน อ๋อ กระดกตูดทำไม <coughs> นั่นก็วิ่งอะไรเนี่ยเขาวิ่งอะไรของเขากัน ฮือฮือชนไม่ เราไปหาที่ป่วนกันต่อดีกว่า เฮ้ยรถโยหลี ไม่ได้แพ้พี่ใหญ่จะมายอมแพ้กับรถแค่นี้ไม่ได้ไปวิ่ง อุ้ยดิบดิบดิบใครดิบดิบโอ้ดิบ ตือตือตือดือดือดือเออใช่ปะวะ โอเคได้อยู่ ตะกี้บอกเซิร์ฟเวอร์อะไรไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เล่นต่อได้ไปกันทุกคน นี่เขาอะไรอ่ะ no pointy food มองทำไมมนุษย์ เขาประท้วงกันเรื่องอาหารเหรอ อ๋อ เพราะว่า ใช่ไหมข้าวของมันแพงนักใช่ไหมให้มันแพงอ่ะแพงชนไม่ชนได้หมดเรียกร้องอะให้เรียกร้อง อะไรเนี่ยยืนโม้อยู่คนเดียวยืนโม้อวดต่อยอากาศอะไรเนี่ย มามามานี่มานี่มานี่จงเคารพแพะผู้ยิ่งใหญ่คนดีนะนี่จงกราบเคารพไหว้บูชาแล้วชีวิตจะดีขึ้นเชื่อกู เชื่อแพะผู้ยิ่งใหญ่คนนี้สิลิ้นวิเศษได้คืนชีพเพื่อนที่ตายมาแล้วด้วย เห็นไหม เห็นอะไร เห็นไหมนี่เห็นอะไรวะ อะไรไม่ให้เอาละเหล่าสาวกทุกท่าน จงคำนับต่อความยิ่งใหญ่ของแพะผู้นี้ จงเคารพเสีย บังอาจ บังอาจบังอาจนะฮะ นี่คือเวทีของข้าแพะผู้ยิ่งใหญ่ เกิดใหม่มาทั้งทีนะให้เอาให้คุ้มหน่อยเซ เอาละ เออมันต้องอย่างนั้นเหล่าสาวกผู้น่ารักของข้าทุกคน ให้มันได้อย่างนี้จะต้องเชิดชู เชิดชูบูชาแพะผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ เอาของกินอร่อยๆมาให้ และชีวิตจะดี มีสุข โอเค ไป จงเชื่อมันอีให้พร รับศีลรับพรออกไป วิ มันอะไรนะ ฮะ อยู่ว่าบ้านนี้ อ๋อ สวัสดีครับท่านแพะผู้ยิ่งใหญ่เอ้ย ข้ามาแล้ว เจ้าต้องเป็นสาวกของ แพะผู้ยิ่งใหญ่อย่างข้าแน่นอน เจ้ามีตุ๊กตาทองของข้า หมายความว่าเจ้านั้นบูชาข้าเป็นอย่างดี โอ้โหกราบซุกหัว เอาละ ข้าก็ได้สาวกมาอีกแล้ว ข้าจะต้องตามหาสาวกให้ครบยี่สิบคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไหม้ เฮ้ยแพะติดไฟดับเครื่องชนแม่งเลย เออไปไหนหมดวะ อ่ะ ดับแล้วล่ะ โอเคไปเลย ต่อ โย มัวโอ้ยโอ้ยมึน ไปไหนต่อดีบ้านหลังนั้นแล้วกัน อ๋ออ๋อทำไมมัน control ยากจังวะ เอาละเจ้ารถบรรทุก เจอกันแน่ เออโอ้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 ย ทำไมมัน ติดรุดหน่อยก็ไม่ได้โอ้ ไปดีกว่า เอาละ การเป็นแพะผู้ยิ่งใหญ่ต้องอยู่บนจุดสูงสุดของสถานที่นั้นๆ เพื่อให้เราสาวกและมนุษย์ได้เห็น ว่าข้านั้นเป็นแพะผู้ยิ่งใหญ่ที่กลับชาติมาเกิด และทุกคนจะต้องได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของแพะอย่างข้า จงไปอยู่ที่จุดสูงสุดของสถานที่นั้นๆอย่างเช่นบ้านหลังนี้ ก็อึ ดูเหมือนพระเจ้าจะไม่ประทานโปรดสินะ เอาละ เอาเป็นว่ากับการตามหาสาวกทั้งยี่สิบเอาเป็นว่า จากการตามหาสาวกทั้งยี่สิบคนของข้านั้นคงจะเป็นเรื่องที่ลำบากอย่างยิ่ง ฉะนั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน เราจะกลับมา กับแพะผู้ยิ่งใหญ่คนนี้หากอยากเจอข้าอีกแล้วก็คอมเมนต์สิบอกไว้กดไลค์และกดแชร์สำคัญ subscribe ให้ด้วยจะเป็นบุญอย่างมาก เอาละเจอกัน วันใดวันหนึ่งสักวันหนึ่ง Have a nice day. Bye bye. เสียงไปแล้วไม่ไหวแล้ว